ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ช้อปปิ้งออนไลน์อยู่แล้วนะคะก็คงจะคุ้นเคยกับ Shopee Lazada Amazon Alibaba TikTok Shop หรือว่า Facebook Marketplace แต่มีอีกที่หนึ่งค่ะที่คุณควรจะไปช้อปปิ้งก็คือ Atomy Shop ค่ะ หลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะจอยเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะรู้สึกคุ้นเคยกับการที่เราเนี่ยซื้อของออนไลน์กันมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เองนะคะไม่ว่าจะเป็นห้างร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหรือแม้แต่แบรนด์ดังๆเนี่ยก็ลงมาเล่นในตลาดออนไลน์กันแทบทั้งสิ้นซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นผลดีกับผู้บริโภคแบบเรานะคะเพราะว่าเราก็จะมีทางเลือกที่หลากหลายแล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับการช้อปปิ้งของเรานะไม่ต้องไปเดินถือของเมื่อยก็มีของมาส่งถึงที่บ้านแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือลองคำนวณกันเล่นๆไหมคะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราซื้อของเข้าบ้านหมดไปเดือนละเท่าไหร่ถ้าสมมุตินะคะว่าเราซื้อของเหล่านี้แล้วมันสามารถได้กลับมาเป็นเงินคืนอันนี้เริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะปกติทั่วไปเราจะรู้สึกคุ้นเคยกับระบบการสะสมคะแนนสำหรับสมาชิกอยู่แล้วทำให้เราเนี่ยไปซื้อบ่อยๆแล้วก็นำพวกคะแนนสะสมเหล่านี้มาเป็นส่วนลดของแถมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคะแนนพวกนี้เนี่ยก็อาจจะมีระยะเวลาในการจำกัดอยู่ซึ่งจริงๆถ้าเราสามารถเปลี่ยนนะคะการซื้อของเหล่านี้มาเป็นเงินคืนได้อันนี้เนี่ยมันก็จะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวฉะนั้นวันนี้เนี่ยจอยก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักแพลตฟอร์มช้อปปิ้งของ atomy ซึ่งในเทปก่อนหน้านี้จอยก็ได้มีการพูดถึงแล้วว่า atomy เนี่ยคืออะไรถ้าเล่าให้ฟังนะคะว่าลักษณะของการได้เงินคืนของ atomy เนี่ยมันเกิดจากการที่เราก็ซื้อกินซื้อใช้ซึ่งในทุกครั้งเวลาที่เราซื้อของเราได้คะแนนสะสมคะแนนสะสมพวกนั้นเนี่ยจะไม่มีวันหมดอายุนะคะในส่วนของการเก็บคะแนนสะสมตรงนี้แหละเป็นพื้นฐานสำคัญของการที่เราจะมีรายได้แต่สำหรับเทปนี้นะคะจอยก็คงจะไม่ได้มาแสดงแผนหรือว่าผ่าแผนอะไรให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นรายละเอียดแต่เป็นการเล่าแบบสั้นๆนะคะว่าการสร้างรายได้ในธุรกิจอะโทมี่นั้นเกิดจากการที่เราเนี่ยซื้อสินค้าในชีวิตประจำวันของเราซึ่งแน่นอนเวลาที่เรานะคะเข้าไปเป็นสมาชิกของห้างร้านคุณไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยสิ่งที่มันดีอย่างหนึ่งนะสำหรับการซื้อสินค้าของอะโทมี่นะมันเป็นสินค้าที่เราได้ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันและคะแนนสะสมทุกครั้งเวลาที่ซื้อของนะคะมันมีการสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีวันหมดอายุปกติแล้วนะคะถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนี่ยจอยเห็นหลายๆค่ายเลยมักจะตั้งอัตราส่วนของคะแนนกับยอดซื้อเอาไว้ทุกๆยี่สิบห้าบาทจะได้หนึ่งคะแนนแต่สำหรับอะโทมี่ถ้าพูดให้ง่ายๆนะคะประมาณหกบาทเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยคะแนนคะแนนเยอะใช่ไหมล่ะคะถ้าเราอยากจะเริ่มละเป็นการสร้างรายได้ในธุรกิจอะโทมี่จริงๆคุณแค่มียอดซื้อแค่ประมาณหกร้อยบาทก็เข้าขั้นแรกแล้วนะคะที่สามารถที่จะมีคะแนนสะสมส่วนตัวเพื่อที่จะเป็นฐานในการไปคำนวณรายได้ในอนาคตซึ่งอันนี้มันถือว่าเป็นยอดที่น้อยมากๆนะคะเพราะว่าเราซื้อพวกกาแฟยาสีฟันแปรงสีฟันโฟมล้างหน้านะคะของอะไรพวกนี้ที่เราใช้อยู่แล้วอะรวมๆกันเนี่ยมันจอยว่าเดือนเดือนหนึ่งมันก็คือเกินหกร้อยบาทแต่ว่าสำหรับหกร้อยบาทนี้นะคะมันเป็นคะแนนประมาณ หนึ่งหมื่น คะแนนที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชั่วชีวิตและสำหรับใครนะคะที่เริ่มมีคะแนนสะสมส่วนตัวแล้วถึง หนึ่งหมื่น คะแนนแล้วก็ คุณสามารถที่จะไป step ที่สองได้ค่ะ เพราะในธุรกิจนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าคุณอยากจะได้รายได้ เราขอแค่คุณช่วยแนะนำสมาชิกหรือว่าลูกค้าใหม่ให้กับเรา เข้ามาใช้บริการ shoppingmall ออนไลน์ของ อะโทมี่ ค่ะ ขอแค่อย่างเดียวนะคะว่าถ้าคุณจะเริ่มการสร้างรายได้ในธุรกิจนี้เนี่ย เวลาสมัครคุณจะต้องเลือกการสมัครเป็นแบบนักธุรกิจ แต่สำหรับคนที่สมัครแบบผู้บริโภคก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าสถานะของผู้บริโภคสามารถเปลี่ยนเป็นนักธุรกิจได้ในภายหลัง ซึ่งส่วนนี้ก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรที่มันเพิ่มเติมเป็นพิเศษจากการเป็นผู้บริโภคเลยค่ะ ขอแค่ว่าในหนึ่งปีเนี่ยต้อง login เข้าไปในระบบของเราสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ซื้อของอย่างน้อยก็หนึ่งชิ้น จะถูกที่สุดก็ได้อะให้มันเกิดคะแนนขึ้นมา เราจะได้ทราบนะคะว่าคุณเนี่ยยังอยู่กับเรา ซึ่งนี่เป็นเงื่อนไขข้อเดียวค่ะ ที่คุณจะต้องทำในการที่จะเก็บรหัสสมาชิกของคุณเอาไว้สำหรับการแนะนำสมาชิกใหม่นะคะ ให้เข้ามาช้อปปิ้งในเว็บไซต์ของ อะโทมี่ คุณก็ถือว่าตอนนี้เริ่มมีการสร้างองค์กรแล้ว ลูกค้าหรือว่าสมาชิกเข้ามา เราอนุญาตให้มีการสร้างโครงสร้าง binary หรือว่าเป็นลักษณะสองสายงานบริษัท อะโทมี่ จดทะเบียนแบบการขายตรง แล้วก็การตลาดแบบตรงนะคะ ไม่ว่าบริษัทจะจำหน่ายสินค้าจากบริษัทเอง หรือจะจำหน่ายผ่านนักธุรกิจอิสระที่เข้ามาช่วยในการประชาสัมพันธ์ก็ได้ทั้งนั้น มันเป็นรูปแบบหนึ่งของการทำการตลาดในปัจจุบัน ซึ่งช่วยในการตัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องใช้พรีเซนเตอร์ ฉะนั้นสินค้าที่จำหน่ายในเว็บไซต์ของเราจะมีราคาที่ถูกลง และแน่นอนค่ะว่าในส่วนต่างการทำกำไรก็เอามาจ่ายเป็นผลตอบแทนให้กับนักธุรกิจที่ได้มีการแนะนำบอกต่อลูกค้าใหม่ๆให้กับเรานั่นเองค่ะจริงๆรูปแบบของการขายตรงมันเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานมากๆ แต่เราอาจจะไม่รู้สึกตัวนะว่าตอนนี้เรากำลังทำการขายตรงอยู่นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเวลาที่เราเนี่ยเข้าไปดูหนังรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะ เราก็อยากจะรีวิว เราก็อยากจะชวนคนอื่นเข้าไปดูด้วยกันอีกรอบนึง หรือว่าเวลาที่เราอ่ะไปเจอร้านอาหารนะคะที่อร่อยมากๆเลย ครั้งแรกก็อาจจะไปกับเพื่อนครั้งที่สองเราก็อาจจะลากแฟนเราไป ซึ่งมันก็เป็นลักษณะของการโฆษณาบอกต่อ และสำหรับการขายตรงถ้าคุณมาเริ่มทำในธุรกิจลักษณะแบบนี้ มันก็คือการที่บริษัทเนี่ยยอมจ่ายนะคะผลตอบแทนให้กับสมาชิกที่มีการแนะนำสมาชิกใหม่ให้กับเราเรื่อยๆ ยิ่งมากเท่าไหร่ก็คือยิ่งดีฉะนั้นมาถึงตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสรุปได้ค่ะว่าการได้รายได้ในธุรกิจ อะโทมี่ ค่ะ หนึ่ง คุณจะต้องสมัครเข้ามาเป็นนักธุรกิจ ข้อสองก็คือต้องมีคะแนนสะสมส่วนตัวจากการซื้อสินค้าอย่างน้อยก็คือ หนึ่งหมื่น คะแนน หรือว่ามียอดการสั่งซื้อที่ หกร้อย บาทขึ้นไป อันที่สามก็คือมีการแนะนำบอกต่อลูกค้าหรือว่าสมาชิกใหม่ให้เข้ามาใช้เว็บไซต์ของเราเนี่ยอย่างน้อยก็คือ สอง คน เข้าสู่โครงสร้างของระบบ binary ก็คือมีด้านซ้าย หนึ่ง คนเป็นอย่างน้อยด้านขวา หนึ่ง คนเป็นอย่างน้อยสำหรับข้อที่สี่ค่ะก็คือทั้งสองด้านนี้ก็จะต้องมีการบริโภคสินค้าตามเกณฑ์คะแนนนะคะ ถ้ามันถึงคะแนนสะสมของด้านซ้ายและด้านขวา เราก็จะตัดให้เป็นค่าคอมมิชชั่นหนึ่งครั้ง ยิ่งถ้าเรามีคะแนนส่วนตัวเยอะ ในปีที่สอง เราอาจจะมีคะแนนส่วนตัวสะสมมาเป็นแสนคะแนน เป็นล้านคะแนน ยิ่งมีสมาชิกในครอบครัวเยอะเนี่ย การเก็บคะแนนสะสมมันมีความถี่นั่นเองนะคะ จะช้าจะเร็วในการได้รายได้จาก อะโทมี่ เนี่ย เป็นเรื่องส่วนบุคคลแล้วค่ะ เราไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายรายปี ไม่ได้มีค่าสมัครไม่มีค่าแลกเข้า แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมว่าเรามีบริการเป็นร้อยๆประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว เวลาที่เราไปแนะนำบอกต่อทั้งในประเทศในต่างประเทศก็แล้วแต่ เรานับการสั่งซื้อของทุกคนที่ต้องพูดว่าเป็นเครือข่ายผู้บริโภคของคุณเองเนี่ยหมดเลยนะคะ ถ้าสมัครไว้ด้านซ้าย สิ่งนี้ก็เรียกว่าผลงานทางด้านซ้าย ถ้าสมัครเอาไว้ทางสายด้านขวา ก็เรียกว่าเป็นผลงานทางด้านขวานะคะ รหัสมันจะเชื่อมต่อกันทั่วทั้งโลกลึกลงไปแบบไม่จำกัดชั้นเลยทีเดียวสำหรับท่านไหนนะคะที่มีประสบการณ์ในการทำพวกธุรกิจที่เป็นพวกเครือข่ายอย่างเงี้ยก็คงจะมองเห็นภาพนะคะ เพราะว่าหลายๆค่ายเองก็มักจะมีการจำกัดชั้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีลักษณะของการต้องสร้างหน้ากว้าง แล้วก็มีชั้นลึกที่จำกัดเอาไว้นะคะ ลดหลั่นเป็นเปอร์เซ็นต์ลงมา แต่สำหรับ อะโทมี่ แค่บอกว่าไม่จำกัดชั้นลึกเนี่ยจอยว่าหลายๆคนก็คงรู้สึกว้าวแล้วนะคะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่ายังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ายังสงสัยกับเรื่องของการสมัครสมาชิกแล้วก็ทักพูดคุยกันเข้ามาตามช่องทางต่างๆที่จอยให้ไว้นะคะ หรือว่าทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ใต้เทปนี้นะ เดี๋ยวจอยจะไปตอบทุกคำถามเลยนั่นเองนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามช่อง Joy to the World สนุกคิดชีวิตมีมุมมองเอาไว้นะคะ เราจะได้เจอกันอีกครั้งแล้วก็อีกหลายๆ ครั้งในการอัปเดตทุกๆข้อมูลข่าวสาร หรือว่าเรื่องราวน่าสนใจในธุรกิจอะโทมี่และก็เรื่องสินค้าที่ดีๆ ที่จอยอยากจะมานำมาบอกเล่ามานำเสนอให้ทุกท่านได้รู้จักไปพร้อมๆกันด้วย เดี๋ยวพบกันใหม่ในเทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ